สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง แม็กไกเวอร์เด็กซ่าท้าไม่เรียว วันนี้ผมมีของเล่นมาอวดทุกคนแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมน่าจะมาลองว่า ถ้าเกิดน้ำที่สกปรกมากรองแล้วจะใสไหม มาลองกัน เดี๋ยวเราเอาน้ำนี้ไปทดสอบเลยนะครับ เรามาเปิดดูกันนะครับ โอ้ ในนี้ก็จะมีกระบอก ตรง ส่วนตรงนี้น่าจะเป็น อ๋อตัวตูดกระบอก อันนี้เป็น ที่ไว้เกาะที่ไว้ใส่น้ำของกระบอก เดี๋ยวผมน่าจะประกอบตามในนี้ เดี๋ยววันนี้เราอาจจะใช้1 ถึง 4นะครับ โอเค มาประกอบกันเลย รูปส่วนประกอบนะ นี่มีคู่มือด้วย ดูไว้นะครับ ชั้นแรกก็คือกระดาษ ได้แล้วเราจะใส่ หินหมายเลข 4ใช่ไหม โอเค หลังจากนั้นเราก็จะไปติดที่ ตัวกระบอกน้ำครับ ติด หลังจากนั้นเราก็จะใส่ฟองน้ำ พอเราใส่ฟองน้ำเสร็จก็จะใส่ ถ่านหิน ลงในนี้ เสร็จแล้วก็เราเอามาต่อกันครับ เดี๋ยวอันที่3เราจะใส่ กระดาษ นะครับ
จะใส่สองแผ่นกันครับเดี๋ยวใส่สอง
เราจะใส่2แผ่นกันนะครับ แล้วนั้นก็จะใส่ หินหมายเลข2 หลังจากนั้นเราก็จะใส่ กระบอกอันที่หนึ่งมีฟองน้ำ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ ตัวใส่น้ำ เสร็จสมบูรณ์แล้วก็เรานั้นก็จะใส่ น้ำดินที่เรา เพิ่งทำไปเมื่อตอนแรก ลองดูก่อน จะไหลไหมจะไหลไหม เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนมาใช้สำลีแผ่น เกิดจากการที่ว่าผมคิดว่า แผ่นกระดาษอ่ะน่า จะปิดไม่สนิท
อืม น้ำเลยไม่สะอาดน้ำเลยไม่สะอาดใช่ไหมครับ
ผมก็เลยลง ใช่
งั้นเดี๋ยวเราจะไปล้างหินแล้วก็ เปลี่ยนโดยการใช้สำลีใส่เข้าไปเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่
ไป
มา
สามารถเปลี่ยนเป็นสำลี แล้ว
เกิดได้
ได้
แล้ว
เห็นขี้ดินนะเนี่ย ใช่ป่ะ
เสร็จแล้วนะครับกับการที่เรานั้นทดลอง เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกไหมครับ
สนุกไหมครับท่านผู้ชมถ้าสนุกก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมนั้นทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้ ด้านล่างของวิดีโอนี้ได้บ๊ายบาย